สาวจากจังหวัดตากนะครับวัย 17 ปีคู่ต่อสู้นั้น 25 ครับ ต่างกัน1 เซนติเมตรครับ ผ่านการฝึกฝนผ่านการ ต่อสู้มา พอสมควรแล้วครับตามสถิติที่ส่งมาครับ
ดูถักผมมานี่แหม่หลากสีเลยนะครับ เคตตี้ดีสีฟ้าครับโอ้โหประกายพลอยสีแดง
โอ้ยเตะซ้าย สเตฟานนี่ดีดสูงแล้วก็56 กิโลโอ้ยสวยงามครับ
โอ้โห
ต้องขยับเข้าหาครับสังเวียนนี้ บอบช้ำที่สุดครับ
โอ้โห
โอ้ดูเตะซ้ายหน้านี่ครับโดนถีบโดนเตะไปเลยครับ
โอ้โหฮุก้ซ้าย
โอ ยหักศอกรอครับ
นี่ครับรอจังหวะสองโอ้โหเจอบัตรข้วาครับนี่แหละครับรอเยอะไปก็ไม่ดีครับกวาดเข้าครับเคลลี่โอ้โหดูกวาดเกือบถึงแก้มครับ
โอ สเตฟานนี่แม่คึกคักเหลือเกินครับมาครับ อย่าซึมครับอยู่บนสังเวียนอ่ะลุยหน่อยครับ แฟนๆเอาใจช่วยอยู่ครับ
โอ้โหนี่ครับมีหักงวงอายาราด้วยนะครับถ้าซึมนี้ก็โดนเลยครับยิ่งทำให้อีกฝ่ายนี้ได้ใจ โอ้โห
โอ้โหดูครับนี่เอาครับ เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างแล้วนะครับ เร่งเลยครับเร่งเลยครับนี่ครับ โอ้โหเลยครับ
ยก3ยกสุดท้ายครับยกนี้ไม่มียกหน้าครับคิดอะไรต้องรีบออกรีบทำครับประกายพลอย อย่างไม่สายอย่างไม่ช้านะครับถ้ายกนี้จะเดิน
การแยกนะครับ
โอ้โหดักฮุกซ้าย เข้ามานี่ระบบป้องกันตัวนี้ต้องระวังด้วยนะครับ น่ะครับจิ้มลำตัว โอ้ตอนนี้จะคว้าคออย่างเดียวเลยครับประกายพลอย
เลยครับ เป็นมวยแข้งนะครับ
ถึงตัวนะครับโอ้โหลากมาเสียบเลยครับลูกนี้เคลลี่สเตฟานีบทตั้งแต่ยก้แรกเจอฮุกขวาอีกครับ
โอ ย แม่ ยืนด้วยรอยยิ้มแล้วครับตอนนี้ ยืนด้วยรอยยิ้มแล้วครับทางด้านของประกายพลอย
แม่ก็เชื่อว่าเป็นการยิ้มเก็บอาการนะครับเชื่อว่าก็คงเหนื่อยนะครับวันนี้เจอกับมวยบุกอย่างเคลลี่สเตฟานีดูครับถึงตัวโอ้ย้ยังไงครับโอ้กรรมการน่าจะนับหรือเปล่าครับ
โอ ยเอียงเลยครับแม่ ต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับ
เจอหมัดเข้าไปเอียงนะครับอยู่หน้าบ้านของเคลลี่เลยครับตอนนี้30 วินาทีครับ
ประคองตัวไว้ครับ อย่าโดนอีกชุดหนึ่งแล้วครับไล่แล้วครับโอ้ยหันหลังให้เลยครับแม่
โอ้โห
ไม่ไหวครับหมดครับหมดจริงๆครับ โอ้ยตาย
ครับ
โอ้โห สายดอกนี้กำลังจะถอยหลังแล้วจิ้มซ้ายตบขวาอีกทีไปเลยครับไม่ไหวครับ4 เม็ดครับแม่ครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอก แล้วดูครับจังหวะจิ้มลำตัวขึ้นบนแล้วก็มาอีกทีครับ แทงซ้ายนี่นะครับ หมดจริงๆครับ
แล้วดูจังหวะนี้ครับโอ้โหโดนแค่นี้ก็แทบจะยืนไม่อยู่เลยครับแล้วก็เจอ และเป็นชัยชนะของเคลลี่สเตฟานีครับ สาวออส